สวัสดีครับ นี่ครับอยู่กับน้องๆเหมือนเดิมครับนี่ทีมงาน
ครับผม
วันนี้ก็อยู่กันเยอะหน่อยพลรามบอกว่ารอผมก่อนครับจ่ามื้อเที่ยงมื้อนี้ครับ เราได้นี่ครับไข่เค็มตั้งแต่บนฝากมายุคแรกๆเหมือนครับนี่ไข่เค็มแล้วก็นี่นะนี่
ปลาป๋องครับ
ปลากระป๋องครับเมนูสิ้นคิด พลบีมใช่ไหม
พลท็อปครับ
พลบีมบอกว่าเมนูนี้พลท็อปทำอร่อยมาก
ใช่ครับ
ใช่ไหม ปุ๊กเคยกินไหมเนี่ย
เคยครับ
นี่น้องชอบผัดกะเพราอ่ะ
เดี๋ยวรอติดตาม
เร่งไฟอีกดิ
เมนูตังหมดครับ
ชม
เร่งไฟอีกดิ
ซีรีส์ของพลท็อป
ติดตามซีรีส์พลท็อป เฮ้ย
เฮ้ยเอา
<laughs>
เขาเรียกว่าเมนูตังหมดครับ
อันนี้แอบไปกินข้าวมารอบหนึ่งนะครับ หิวข้าวใช่ไหม
เดี๋ยวต้องไป
ยักษ์
เข้ายานครับ
ตาเจ็บเพราะอะไร <laughs> นี่ครับใส่พริกใส่หมดเลยไหม
ได้หมดเลย
หมดเลยนะ ลดไฟหน่อยนิดนึง
เออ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  เออ เบา
เราเลยเรา
เอาซอสหอยมาลง นี่ผมจะปรุงน้ำก่อนนะครับ ซอสหอยนะอันนี้เมนูผมกับเทือแรกกันนะครับน้องๆบอกแบบนี้มาสั่น พอไหมพอนะ น้ำตาล รสดี
รวบผมใส่ตรงนี้ครับ
น้ำล้างครกเราอยู่ไหนมีไหม
แบบ
นี่ครับ
น้ำตาลสองเลยนะ อันนี้อะไรเขาลุง
ไม่ใช่เกลือนะ
นี่แดงๆอ่ะ
อย่าบอกนะ
นี่ฝานี่ไง
อ๋อ
เอานี่ออกดิ น้ำปลาคนเลย น้ำปลา น้ำล้างครกใส่นิดหน่อย นะ เดี๋ยวนะ
วันนี้กินข้าวกับอะไร
อันนี้
ข้าวกับผัดกระป๋อง
ปลากระป๋องนี่ครับผัดกะเพราปลากระป๋องเมนู <coughs> วันนี้ขออนุญาตนะครับแจ้งตัวเพิ่งออกเวรมาครับเอาชิมดูสิ ถ้าได้เอาเลยนะเนี่ย นะ สายกะเพรา
ที่ไม่
สายกะเพราชิม
นั่งใต้ลมด้วย
นะครับวิธีการที่เขาแต่ละคนมือกันนะครับ
โอ้ยหวาน
เป็นยังไงหวาน
ปลากระป๋องครับ
ฮะ
หวานครับ
หวานอะ
ซอสฝาเขียว ฮะ ซีอิ๊วขาว ก็เลิกหวานนี่แหละเดี๋ยวน้ำปลากระป๋องมา เนื้อเป็นยังไงกันเนื้อ
น้ำใต้ลม
อีกอันหนึ่งหมดแล้ว
อะไร
ซีอิ๊วขาวเรา
หวาน
มันซีอิ๊วดำ
เว้ยน้ำซีอิ๊วลาม
มองไม่เห็น
อ่ะชิมใหม่ดิ เป็นยังไง
ซีอิ๊วลาม
คนถามมาบางคนสงสัยว่าผมทำกับข้าวทำไมไม่ใส่เกลือ ผมเป็นคนบ่เคยใส่เกลือปานใดครับ
พอแล้ว
ได้ยัง
ได้แล้ว
หืม
ได้แล้ว
เอานั่นลง เอากระป๋องลง เราต้องหยอดน้ำอีกไหมหรือพอแล้ว
เอาละเดี๋ยวมีน้ำนี่
เอา
บวบเลยนะครับ
เอ้ย
จองจานนี้
ผมจะบ่เฮ็ดปลาให้มันแตกปานใดนะครับเอาไข่ลงเลยไหมไข่เค็มอ่ะ
มี ครับ
อ๋อ
นี่ครับ
เดี๋ยวจอมกันนิดนึง
ปลากระป๋องไข่เค็มนะ เฮ็ดง่ายๆเลยครับเมนูนี้ผู้ใดก็ มันเป็นเมนูง่ายๆครับแต่น้องๆอยากลองอยากชิมผมได้ยินข่าวว่า
เพิ่มความนัวครับจ่า
คนท็อปทำอร่อยนะ คนชัยภูมิ
ครับ
ซิมด้วยปะครับ นะ เป็นยังไง จะว่าต้องหยอดน้ำอีกนิดหนึ่งอ๋อน้ำนี่
น้ำ
นี่
อืม
คนราด
นี่ครับน้ำกินได้เลยนะครับ
อืม
น้ำปลากระป๋องครับ
เดี๋ยวเพิ่งใส่น้ำราดไป
เป็นยังไง แซ่บบ่
เหมือนชูชี
เอา
ได้แล้ว
คนสายกะเพรา
ได้แล้ว
ใช่หรือเปล่า
ดีมจัดการดิต้องชิมหลายคนครับให้มือกล้องชิมหน่อย
เออได้แล้ว
อร่อยครับ
ฮะ
อร่อยแล้ว
อร่อยครับ
อร่อยแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
อร่อยจริงครับ
ใส่ตอนนี้ก็เค็มแล้ว
มันชื่อสีเสียบเดี๋ยวแต่ไหนล้าม
อันนี้อร่อยจริงครับ ครับ
นี่ครับคนอยากกินจ่าครับรอผมหน่อยครับ
จืด จืดตรงไหน ก็มันไม่กินเค็มเลยนะ
จืดไหม
จืดผมว่าจืด
หรือจะเอารสชาติจ่า
ผมว่าน้ำปลาอีกหน่อยอ่ะ ผมว่าอร่อยครับ
อ่ะ ฮะอันนี้บอกอร่อยอันนี้น้ำปลานิดหน่อยนี่ครับไอ้เนี้ยเขาเป็นไงให้จ่าชิมไหม จ่านะ
ไม่ใส่
ต้องว่าไงครับ นิดนึงก็ได้ครับ
ไม่ชัดว่ะ
น้ำปลาไหม
เออ หอมอร่อย
น้ำปลาอะไรอีกน้ำตาลไหม
ครับ
ตาลนิดนึงนะ
พอบนท็อปมันก็ทำอย่างนี้นะติดพริกหวานหน่อย
เอาเลยไหม เอาน่าลงไหมเอาหวานดีไหม หรือพอแล้ว
พอแล้วอะไร
พอแล้ว
เอาพอเอากะเพราลง
เอา
พวกเขาครับ
สองจานเลยป่ะ
สองจานครับ
อ่ะใส่เลย นี่ครับ ปิดไฟเลยปิดแก๊สเลย นี่ครับ คนยักษ์ก็ตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เล่นโทรศัพท์เยอะครับ
คุยแต่กับสาวครับ เปิดกล้องทั้งวัน
วันมันเล่นแต่แอปหาคู่ครับ
นะ ตายแล้ว
รอ
โอ้เรียบร้อยออกกล้องด้วย
ดีนะ
นี่ครับ
ดีนะผมเป็นคนรักเมียนะ พี่เจมส์นะ
ใช่เราเป็นคนรักเมียไง
นี่ครับบางคนก็ใส่กะเพราหน่อยหลายนะครับน้องมันมักกะเพราครับเมนูนี้ ผมกับครั้งแรกกันครับนี่ผมกับน้องแต่ว่าเด็กๆอยากกิน ผมถามว่าอยากกิน ปลากระป๋องผัดไข่หรือว่ากะเพราไข่ นะ นี่ครับเรียบร้อยครับผม นี่ เขาเรียกอะไรนะ
ปลากระป๋องผัดไข่
ปลากระป๋องกะเพราปลากระป๋องไข่เค็มนี่ครับ
ผัดไข่
โอเคครับเรียบร้อยครับ
เติมน้ำไหม